สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องระบบ TCAS โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสรุปตัว TCAS ในปี หกเจ็ด ให้ฟังกันนะครับน้องซึ่งทางทปอเนี่ยก็มีการประกาศมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าตัวระบบ TCAS ในปี หกเจ็ด เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยนะครับพี่จะมาพูดถึง สาม หัวข้อด้วยกันนะครับน้องอย่างแรกก็คือเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับในปี หกเจ็ด นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือพี่อยากจะมาสรุปภาพรวมนะครับเกี่ยวกับปฏิทินการรับสมัครนะครับแล้วก็ปฏิทินการสอบครับน้องในปี หกเจ็ด ว่ามันมีการกำหนดวันมาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อย่างที่สามนะครับที่อยากจะมาพูดถึงให้ฟังกันก็คือเรื่องข้อคิดนะครับจากปีที่แล้วครับน้องอ่ะนะครับรุ่นพี่เนี่ยเจอประสบเหตุการณ์อะไรกันมาบ้างนะครับนะจะมาสรุปให้ฟังในคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าปีน้องเนี่ยน้องจะได้ปรับตัวกับตัวระบบเนี่ยได้นะครับสำหรับใครที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะครับน้องพี่ชื่อพี่เหลิมนะจบจากคณะวิศวะจุฬาภาคคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเกิดใครมีอะไรสงสัยนะครับน้องน้องก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับน้องสำหรับตัว TCAS ในปี หกเจ็ด นะครับน้องตัวระบบเนี่ยมันจะเหมือนกับของปี หกหก แบบเป๊ะๆเลยครับน้องเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่รู้จักตัวระบบ TCAS เลยนะครับพี่แนะนำว่าให้น้องเนี่ยลองไปดูคลิปเก่าของพี่นะครับซึ่งพี่เนี่ยเคยสรุปไว้แล้วนะครับน้องในปี หกหก นะครับว่าตัวระบบ TCAS เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างอย่างโคตรละเอียดเลยนะครับน้องว่าการสมัครเป็นยังไงสละสิทธิ์เป็นยังไงยืนยันสิทธิ์เป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำให้น้องเนี่ยลองไปดูคลิปนั้นกันก่อนนะครับถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักตัว TCAS เลยนะเดี๋ยวยังไงนะครับน้องพี่เนี่ยจะทำการทิ้งลิงก์นะครับนะแล้วก็ปักหมุดไว้นะครับเป็นคอมเมนต์อันแรกใต้คลิปนี้เลยครับน้องส่วน TCAS ในปี หกเจ็ด เนี่ยนะครับน้องจะมีการเปลี่ยนแปลงจากของปี หกหก เนี่ยเพียงแค่ สอง เรื่องเท่านั้นนะครับซึ่งเรื่องแรกนะครับน้องก็คือเรื่องตัวข้อสอบนะครับตัวข้อสอบเนี่ยนะครับมีการยืนยันมาแล้วว่านะครับรูปแบบของข้อสอบเนี่ยจะยังคงเหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่วิชาเดียวเท่านั้นครับน้องก็คือตัววิชาสถาปัตย์นะครับตัว TPAT สี่ สถาปัตย์เนี่ยนะครับน้องจะมีการเปลี่ยนข้อสอบจากเดิม สี่สิบ ข้อเนี่ยเพิ่มมาเป็น แปดสิบ ข้อด้วยกันครับน้องอ่ะเพราะฉะนั้นใครที่จะเตรียมตัวสอบสถาปัตย์น้องอาจจะต้องติดตามข่าวนิดนึงนะครับน้องว่าตัวรูปแบบของข้อสอบเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับซึ่งนะครับถ้าเกิดใครเตรียมตัวสอบวิชาอื่นๆอย่างเช่นใครเตรียมตัวสอบ TPAT สาม วิทยาศาสตร์วิศวะอย่างเงี้ยน้องก็สามารถเตรียมตัวรูปแบบเดิมได้เลยหรือใครเตรียมตัว TGAT มาแล้วน้องก็สามารถยึดของเดิมได้เลยนะครับน้องเพราะว่าทางทปอยืนยันมาแล้วว่าตัวข้อสอบอื่นๆเนี่ยจะยังคงเหมือนเดิมนะครับน้องมีการเปลี่ยนแค่วิชาเดียวคือ TPAT สี่ สถาปัตย์เท่านั้นนะครับน้องสำหรับนะครับเรื่องที่สองนะครับน้องที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับน้องก็คือเรื่องการสอบบนคอมพิวเตอร์ครับน้องคือระบบการสอบเนี่ยนะครับน้องของทางทปอเนี่ยมันจะมีให้เลือกสองแบบคืออันนี้น้องเลือกได้เองเลยนะครับน้องว่าน้องเนี่ยอยากสอบบนคอมหรือน้องเนี่ยอยากสอบบนกระดาษนะครับซึ่งการสอบบนกระดาษก็เหมือนน้องสอบตามโรงเรียนทั่วไปอ่ะใช้ดินสอ สอง บี ฝนนะแล้วก็ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ตรวจอันนั้นคือสอบบนกระดาษนะครับน้องแต่ว่าถ้าเกิดสอบบนคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาก็จะให้น้องอ่ะไปนั่งทำบนคอมพิวเตอร์จริงๆเลยครับน้องนะครับแล้วก็เวลาน้องจะเลือกข้อไหนตอบน้องก็คลิกตอบข้อนั้นไปนะครับ ซึ่งนะครับน้องการสอบบนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับในปี หกหก เนี่ยนะครับมันจะมีเฉพาะในสนามสอบ TGAT TPAT เท่านั้นนะครับแต่ว่าในปีนี้เนี่ยนะครับน้องเขาจะมีการเพิ่มนะครับการสอบบนคอมพิวเตอร์นะครับนะในสนามสอบ A Level ด้วยครับน้อง ซึ่งสนามสอบ A Level อ่ะจริงๆมันมี หลายวิชามากนะครับน้อง ซึ่งปีนี้นะครับเขาเนี่ยจะเริ่มเอามาสอบใน A Level อ่ะเพียงแค่ สาม วิชาเท่านั้นนะครับน้องได้แก่นะครับตัวคณิตสองนะครับตัววิทย์ประยุกต์แล้วก็อีกอันหนึงก็คือภาษาต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศอันนี้นิดนึงนะน้องไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษเนี่ยเขาถือว่าเป็นภาษาพื้นฐานโอเคไหมสายวิทย์สายศิลป์เรียนเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าภาษาต่างประเทศที่สื่อเนี่ยก็คือภาษาที่สามนะครับน้องเช่นฝรั่งเศสเยอรมันญี่ปุ่นจีนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับน้อง ซึ่งพวกนี้น้องสามารถเลือกสอบบนคอมได้นะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยพี่ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์ของปีที่แล้วให้ฟังด้วยนะครับน้องเกี่ยวกับเรื่องการสอบบนคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียนะเพราะว่าการสอบบนคอมเนี่ยถ้าเป็นข้อดีเลยนะครับน้องก็คือน้องอ่ะไม่ต้องฝนอ่าเพราะฉะนั้นนะครับน้องมันก็จะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากเพราะว่าถ้าเกิดใครเคยทำข้อสอบไอ้ที่ต้องใช้ สองบี ฝนน่ะน้องจะรู้เลยว่ามันเสียเวลาฝนน่ะค่อนข้างนานนะครับน้องเพราะฉะนั้นการสอบบนคอมจะประหยัดเวลาตรงนี้นะครับแล้วก็ข้อดีอย่างที่สองนะครับน้องก็คือการประกาศผลการสอบบนคอมพิวเตอร์เนี่ยมันจะประกาศผลได้ค่อนข้างรวดเร็วครับน้องเพราะว่าเขาไม่ต้องเอากระดาษมานั่งตรวจนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับน้องมันก็จะช่วยเอ่อช่วยให้น้องเนี่ยรู้ผลการสอบได้เร็วขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการยื่นคะแนนเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับน้องยังไงสุดท้ายเขาก็ต้องเป็นไงรอคะแนนทุกคนออกพร้อมกันหมดนะครับน้องไม่ใช่ว่าเอ้ยน้องได้คะแนนก่อนแล้วน้องมีสิทธิ์ยื่นก่อนไม่ใช่นะ <laughs> ยังไงก็ต้องยื่นคะแนนพร้อมกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้คะแนนเร็วๆเนี่ยนะครับการสอบบนคอมอ่ะมันจะรู้คะแนนก่อนคนอื่น การสอบบนคอมมีข้อเสียไหมก็มีข้อเสียนะจากประสบการณ์ปีที่แล้ว อย่างแรกเลยนะครับน้องก็คือการสอบบนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับน้อง มันใช้สายตาเยอะนึกออกไหมมันใช้สายตาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจ้องคอมนานๆไม่ไหวเนี่ยบางทีตามันจะล้าครับน้องเพราะว่ามันสอบตั้งสามชั่วโมงนะครับน้องในตัว TGAT TPAT แต่ว่าถ้าเกิดเป็น A level ก็จะสอบประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่ามันก็สอบทั้งวันอ่ะเพราะฉะนั้นบางคนก็จะตาล้ามากนะครับนะแล้วก็นะครับจะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือแม้กระทั่งเรื่องการคลิกเมาส์นะครับน้องเพราะว่ามันต้องคอยคลิกตอบไงฮะน้องต้องคอยจับดินสอจับปากกาแล้วก็ต้องมาเป็นไงมาใช้เมาส์คลิกตอบซึ่งเมาส์เวลากดเยอะๆเสียงมันจะดังแล้วเวลาสอบมันสอบห้องนึงหลายคนน้องนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเสียงบางคนเขาจะเล่าให้ฟังเลยว่ามันเหมือนเป็นปืนกลเลยมันจะปืนดังมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแล้วกันนะครับแต่พี่แนะนำว่านะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงเนี่ยลองถามรุ่นพี่ดูก็ได้นะครับเออแล้วก็ข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือการสอบบนคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับน้องไม่ได้มีทุกที่นะครับน้องจะมีเฉพาะนะครับนะที่ที่มีมหาวิทยาลัยใหญ่ๆอยู่อ่านะครับนะอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่อย่างเงี้ยอ่าหรือจังหวัดขอนแก่นนะครับนะเอ่อทางมสงขลานครินทร์อย่างงี้เป็นต้นนะครับนะถ้าเกิดใครอยู่หาดใหญ่อันนี้ก็จะมีสนามสอบบนคอมแต่ว่าถ้าเกิดจังหวัดน้องไม่ได้แบบมีมหาลัยใหญ่ๆเงี้ยนะครับนะน้องก็จะไม่มีทางเลือกคือยังไงน้องก็จะต้องสอบบนกระดาษเท่านั้นนะครับน้อง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นข้อดีข้อเสียสำหรับนะครับนะเรื่องเพิ่มเติมนะครับน้องก็คือว่าทางทปอเนี่ยนะครับน้องก็จะมีการนะครับนะเพิ่มข้อมูลลงไปในเว็บ MyTCAS นะครับคือปกติเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลพวกรายคณะครับน้องให้น้องเข้าไปดูได้ในเว็บ MyTCAS เลยนะครับซึ่งเขาก็จะบอกว่าเออคณะนี้เขาจะใช้เกณฑ์คะแนนอะไรเท่าไหร่ในการคัดเลือกนะครับน้องซึ่งนะครับนะในปีนี้เนี่ยนะครับเท่าที่ฟังมานะยังไม่เห็นนะตัวข้อมูลก็คือเขาเนี่ยนะครับจะมีการเพิ่มข้อมูลบางส่วนเพิ่มเข้าไปอีกนะครับนะซึ่งนะครับข้อมูลที่เพิ่มเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็คือค่าเทอมซึ่งอันนี้พี่ค่อนข้างเห็นด้วยมากๆเลยค่าเทอมยังไงก็ต้องใส่เพราะว่าเด็กจะได้รู้ก่อนเลือกเพราะว่าหลายๆคนเลือกคณะไปพลาดไม่รู้ว่าเออคณะนี้เป็นภาคพิเศษค่าเทอมสูงกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยแล้วบางคนจ่ายไม่ไหวก็ไม่ได้เรียนนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้พี่ก็คิดว่าเพิ่มก็ <laughs> เหมือนเพิ่มขู่ว่าวะอัตราการจบการศึกษาครับน้องก็คือเขาจะมีการระบุเลยว่าอ่ะสมมุตินะคณะนี้รับไปร้อยคนอ่าเรียนจบเนี่ยที่เรียนจบมาได้รับปริญญาสมมุติมีเจ็ดสิบคนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเขียนระบุไว้เลยครับน้องว่าคณะนี้เรียนจบกันมาประมาณกี่คนนะเพื่อให้น้องลองพิจารณาก่อนเข้าซึ่งอันนี้พี่ขอชื่นชมนะว่าทปอค่อนข้างเอาใจใส่รายละเอียดค่อนข้างดีมากนะครับข้อมูลพวกนี้ดีมากแล้วก็มีการอัตราการได้งานด้วยครับน้องซึ่งบางคนจะบอกเฮ้ยพี่เหลิมเขารู้ได้ไงคืออันนี้เล่าจากประสบการณ์พี่นะคือตอนเรียนจบปุ๊บอะทางคณะเนี่ยเขาจะให้น้องกรอกเลยครับน้องว่าน้องได้งานทำหรือยังและได้ทำที่ไหนอะไรประมาณนี้เขาจะขอข้อมูลครับน้องเพื่อเป็นการสรุปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอันนี้เขาก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาเปิดเผยซึ่งพี่ก็คิดว่าก็ดีเหมือนกันครับน้องแต่อันนี้พี่แอบงงนะเพราะว่าสมัยพี่พี่ว่ามันไม่มีนะคือมีการบอกเงินเดือนด้วยครับน้องว่าจบไปอ่ะทำงานได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่แล้วนิดนึงนะเขาไม่ได้บอกว่าในกอได้หมื่นบาทในขอได้สองหมื่นอะไรเขาไม่ได้พูดละเอียดขนาดนั้นนะน้องเขาจะบอกมาเป็นเหมือนแบบค่ามัธยฐานค่าเฉลี่ยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถั่วๆเฉลี่ยให้น้องเห็นภาพว่าเออคณะประมาณนี้เขาจะได้เงินเดือนนะหรือการทำงานเนี่ยเออไปทำงานแล้วได้ผลตอบแทนมาประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งอันนี้พี่แอบอึ้งเหมือนกันเพราะว่าสมัยพี่เรียนอ่ะมันไม่มีการสำรวจลึกขนาดนี้ครับน้องเพราะว่า เอาจริงๆนะน้องเรื่องเงินเดือนบางทีมันเป็นความลับนะเออคือบางคนเขาไม่ได้ต้องการที่จะเปิดเผยครับน้องนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้พี่แอบอึ้งเหมือนกันว่าเออมันมันพูดได้หรือเปล่า <laughs> นะมันพูดได้หรือเปล่าเอาเป็นว่านะครับอันนี้โดยส่วนตัวพี่เลยนะพี่มองว่าน้องอย่าไปซีเรียสกับเรื่องตรงนี้มากแล้วก็อยากจะบอกน้องอีกอย่างหนึ่งอันนี้จากประสบการณ์เลยก็คือเงินเดือนมันไม่แน่นอนครับน้องนึกออกไหมเพราะฉะนั้นนะครับอาชีพช่วงไหนที่มันบูมอ่ะเงินเดือนมันก็จะสูงนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดช่วงไหนที่แบบเฮ้ยงานประเภทนั้นมันไม่บูมมันก็อาจจะเงินเดือนไม่ได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะพวกนี้พี่ไม่อยากให้น้องไปยึดติดมากการเลือกคณะสิ่งที่สำคัญมากๆก็คือความชอบโอเคไหมเอ่ยเอาข้อมูลพวกนี้มาประกอบก็ดีก็ได้แต่อย่าไปยึดติดเป็นหลักโอเคไหมเอ่ยแล้วก็อันนี้พี่พูดกันตรงๆเลยนะว่าบางทีมันเมคขึ้นมาได้โอเคไหมก็คือมันไม่ใช่ข้อมูลจริงอ่ะบางทีเหมือนน้องไปดูอะไรวะเงินเดือนตามในเว็บพันทิปอะไร <laughs> นี่แบบมาแชร์เงินเดือนกันแล้วเรารู้สึกเอ๊ะทำไมมันดูรวยกันจังวะ <laughs> ดูรวยกันจังวะเพราะฉะนั้นนะครับพวกนี้อย่าไปจริงจังมากอ่าเอาเอาเป็นว่าดูประกอบแล้วกัน กับอีกอันหนึ่งที่พี่ก็ไม่อยากให้น้องไปดูจริงจังมากก็คือการคะแนนเอ่อการคาดการคะแนนสูงสุดต่ำสุดในปี หกเจ็ด เพราะว่านะครับนะการคาดการคะแนนเนี่ยมันไม่สามารถคาดคะเนได้แน่นอนครับน้อง เพราะว่าเวลาเลือกคณะเนี่ยถ้าเกิดใครเคยฟังคลิปที่พี่สรุปเรื่อง TCAS แล้วของปี หกหก นะครับน้องจะรู้ว่ามันเป็นการแข่งขันกัน เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญคือเราไม่รู้นี่ว่าคะแนนคู่แข่งเราอ่ะเขาได้เท่าไหร่นึกออกไหมแล้วตัวระบบก็จะไม่สามารถเอาพวกนี้มาเปิดเผยได้อ่ะเพราะว่าถ้าเปิดเผยได้ทุกคนรู้ข้อมูลหมด มันก็จะเป็นไง มันก็จะมี เออเอาง่ายๆ สมมุติน้องรู้แล้วว่าเฮ้ยคาดการคะแนนแล้วคณะเนี้ยคะแนนเราไม่ถึง น้องอาจจะไม่เลือกนึกออกไหมเพราะแต่ละคนก็ไม่เลือกไม่เลือกดูจากคาดการคะแนนนี้เอ้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่เลือกไม่เลือก สุดท้ายกลายเป็นว่าเออมันอาจจะเหลือที่นั่งว่างอยู่ที่หนึ่งแล้วก็ไม่มีใครเลือกสักทีจนกระทั่งมาตกสู่คนที่เป็นไงเออกูไม่สนใจคาดการคะแนนแล้วกูเลือกเลือกไปเดี๋ยวก็ติด <laughs> ไอ้นั่นอาจจะได้ไปแทนก็ได้ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันไม่แน่นอนนะคือพี่แนะนำว่าดูประกอบก็ดีแล้วก็อันนี้ไม่ได้ต่อว่าทางทปอคิดว่าการที่ทปอมีข้อมูลให้เด็กอะพิจารณาเยอะขึ้นอะเป็นสิ่งที่ดีมากๆอันนี้ขอชื่นชมเพราะว่ามันเป็นการใส่ใจรายละเอียดแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องอย่าไปเชื่อถือจนกระทั่งว่าโอ้โหเป็นสรณะมันต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนเพราะว่าเรื่องพวกนี้สองอย่างเนี่ยพี่บอกเลยมันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนครับน้องน้องจบมาทำงานน้องจะรู้เลยเรื่องเงินเดือนก็ไม่แน่นอนผลตอบแทนสมมุติน้องไปทำกิจการอะไรอย่างเงี้ยมันก็นึกออกไหมมันก็มีขึ้นมีลงนะครับรวมถึงนะครับการคาดการณ์คะแนนก็เหมือนกันมันก็มีขึ้นมีลงทุกปีนึกออกไหมเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยอย่าไปยึดถือเป็นสรณะแต่เอามาดูประกอบได้ครับน้องนะครับดูเป็นแค่ความน่าจะเป็นว่าเออโอกาสมันน่าจะเป็นประมาณนี้นะอ่านะครับแต่อย่าไปยึดถือเป็นหลักนะครับน้องอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนสำหรับเรื่องที่เปลี่ยนแปลงใน TCAS หกเจ็ด นะครับน้องก็จะมีเพียงแค่สองเรื่องเท่านั้นนะครับน้องก็คือเรื่องแรกก็คือตัวข้อสอบตัวสถาปัตย์นะครับจะมีการเพิ่มจำนวนข้อสอบแล้วก็เรื่องที่สองนะครับน้องก็คือการสอบ ซี บี ที เนี่ยการสอบบนคอมนะครับจะมีการเพิ่มในสนาม A level ด้วยสามวิชานะครับก็คือคณิตสองนะครับตัววิทย์ทั่วไปนะครับน้องแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตัวภาษาต่างประเทศภาษาที่สามนะครับซึ่งเรื่องที่เหลือเนี่ยก็จะเหมือนกับของปีหกหกเป๊ะเลยครับน้องเพียงแต่ว่านะครับอีกอย่างหนึ่งที่น้องเนี่ยควรจะจับตามองไว้นะครับน้องก็คือเรื่องตัวข้อสอบนะครับตัวข้อสอบเนี่ยนะครับน้องทางทปอเขายังไม่ได้มีการอัปเดตในเว็บไซต์นะครับน้องนะวันที่พี่อัดคลิปนะครับเขามีการแจ้งว่านะครับในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับนะจะมีการอัปเดตเว็บไซต์อีกทีนึงนะครับนะเกี่ยวกับเรื่องตัวข้อสอบซึ่งน้องเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะครับในเว็บ มาย tcas ดอท คอม ครับน้องนะครับแล้วก็นะครับคลิกไปที่นะครับตัวโครงสร้างตัวอย่างข้อสอบครับน้องซึ่งในเว็บนี้นะครับเขาก็จะมีตัวโครงสร้างของข้อสอบนะครับทุกวิชาเลยครับน้องที่จะมีการสอบในปีหกเจ็ดเนี่ยว่ามันมีวิชาสอบอะไรบ้างแต่ณวันที่พี่อัดคลิปเนี่ยเขายังไม่ได้อัปเดตนะเขาบอกว่าเขาจะอัปเดตวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหานะครับน้องปีหกหกนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ยังเป็นของเก่าอยู่นะครับซึ่งน้องเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เป็นรายวิชาเลยครับน้องและแต่ละวิชาเนี่ยเขาก็จะมีการชี้แจงว่าจะออกข้อสอบทั้งหมดกี่ข้อ และนะครับนะจะมีการคิดคะแนนยังไงนะครับนะแล้วก็จะมีตัวอย่างข้อสอบให้น้องดูด้วยครับน้องว่านะครับข้อสอบอย่างสมมุติเรื่องความถนัดทางภาษาอย่างเงี้ยอ่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้น้องสามารถไปศึกษาดูได้แล้วนะครับนะจริงๆในปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่ก็เคยทำคลิปสรุปไว้ให้แล้วในบางวิชานะครับอย่างเช่นนะครับตัว TGAT สองนะครับการคิดอย่างมีเหตุผลพี่ก็เคยสรุปไว้ให้แล้วนะครับแล้วก็นะครับนะอย่างตัว TPAT สาม วิศวะพี่ก็เคยสรุปไว้ให้แล้วรวมถึงตัว TPAT ห้า ครูด้วยครับน้องน้องก็สามารถไปดูคลิปพวกนั้นได้ครับน้องเพราะว่าตัวรูปแบบข้อสอบพี่ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเหมือนเดิมครับน้องเพียงแต่ว่าอันเนี้ยพี่ก็อยากจะให้น้องเนี่ยลองเปรียบเทียบดูด้วยว่าของตัวอย่างข้อสอบปีที่แล้วกับตัวอย่างข้อสอบปีนี้มันจะเหมือนกันจริงอย่างที่ทปอพูดหรือเปล่าสำหรับภาพรวมของ TCAS ในปี หกสิบเจ็ด นะครับน้องมันจะเหมือนกับของ TCAS ปี หกสิบหก เป๊ะๆเลยครับน้องก็คือมีการสมัครอยู่ทั้งหมด สี่ รอบด้วยกันนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ขอมาสรุปให้ฟังแบบสั้นๆนะครับน้องว่าแต่ละรอบเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างรอบแรกนะครับน้องรอบ portfolio เนี่ยจะเป็นรอบยื่นแฟ้มสะสมผลงานนะครับก็คือในช่วงนั้นเนี่ยมันจะยังไม่มีการสอบใดๆทั้งสิ้นครับน้องพวก A-level มันจะไปสอบเดือนมีนานะครับเพราะฉะนั้นเขาเนี่ยก็จะดูผลงานต่างๆครับน้องว่าเออน้องเคยทำกิจกรรมอะไรมาบ้างนะครับเคยแข่งขันอะไรมาบ้างแล้วก็จะเรียกสัมภาษณ์นึกออกไหมถ้าน้องสัมภาษณ์ผ่านน้องก็ติดน้องก็ได้เรียนอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งนะครับรอบ portfolio เนี่ยนะครับน้องเนื่องจากมันสมัครก่อนรอบอื่นๆนะครับดังนั้นนะครับเออคะแนนสอบที่จะเอาไปใช้ได้เนี่ยนะครับก็เลยมีแค่สนามเดียวเท่านั้นที่ใช้ได้ก็คือตัว TGAT TPAT นะครับซึ่งพี่บอกน้องไว้นิดนึงนะว่านะครับมันแล้วแต่มหาวิทยาลัยนะบางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ดูเลยนะ TGAT TPAT น้องเป็นยังไงเขาก็ไม่สนใจก็มีแต่ว่าบางมหาวิทยาลัยนะครับน้องในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีบางที่เหมือนกันนะครับน้องที่เขาก็ดูคะแนน TGAT TPAT บ้างเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับในสนามสอบ TGAT TPAT ที่จะสอบในเดือนธันวาเนี่ยถ้าเกิดใครทำคะแนนได้สูงอ่ามันก็จะค่อนข้างได้เปรียบอ่าในการสมัครรอบ portfolio ด้วยนะครับน้องในบางมหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นก็ลองอ่านพวกรายละเอียดต่างๆดูครับน้องว่ามหาวิทยาลัยที่น้องจะเข้าอ่ะรอบ port อ่ะเขาดู TGAT TPAT ด้วยหรือเปล่านะครับซึ่งเวลาน้องสมัครเนี่ยให้น้องไปสมัครกับทางมหาวิทยาลัยโดยตรงเลยนะครับน้องไม่ต้องมาสมัครกับเว็บ MyTCAS นะตรงนี้นะครับซึ่งนะครับน้องเอ่อการสมัคร portfolio เนี่ยน้องจะสมัครกี่ที่ก็ได้นะครับน้องเพราะฉะนั้นน้องอาจจะไปสมัครม A แล้วไปสมัครม B สมัครม C สมัครกี่ที่ก็ได้เพียงแต่ว่าเวลาเขาเรียกสัมภาษณ์น้องก็ต้องบริหารเวลาให้ดีๆเพราะน้องก็ต้องไปสัมภาษณ์ในเอ่อทุกมหาวิทยาลัยเลยนึกออกไหมเอ่ยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของรอบ portfolio นะครับส่วนอีกรอบนึงนะครับน้องก็จะเป็นรอบโควต้าซึ่งรอบโควต้าเนี่ยจะเป็นรอบที่เริ่มใช้คะแนนสอบละเพียงแต่ว่านะครับรอบโควต้าเนี่ยนะครับเวลาน้องสมัครเนี่ยมันจะสามารถสมัครได้แค่บางมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะบางโครงการเท่านั้น อย่างเช่นน้องอยู่ในภาคเหนือโดยส่วนใหญ่นะน้องก็มักจะสมัครได้เฉพาะมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือ อย่างเช่นมเชียงใหม่มนเรศวรมพะเยาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมแม่ฟ้าหลวง เพราะฉะนั้นนะครับผู้นี้เขาจะรับเป็นพื้นที่ แต่ว่านะครับบางคนไปยึดติดกับคำว่าเป็นพื้นที่จนไม่ได้สมัคร <laughs> เพราะว่านะครับบางที่เนี่ยนะครับเขาก็อาจจะมีการกำหนดโครงการพิเศษ อย่างเช่น อาจจะแบบ รับเฉพาะนักเรียนที่เป็นห้องพิเศษทางสสวทวิทยาศาสตร์ส่งเสริมวิทยาศาสตร์อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับหรือว่าอาจจะแบบรับเฉพาะผู้พิการเท่านั้นคือว่าง่ายๆจะเป็นรอบที่ไม่ได้รับทุกคนนะจะมีการระบุมาเฉพาะเลยว่าโครงการที่เขาจะรับเนี่ยจะรับเด็กประเภทไหนโอเคไหมนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะเป็นรอบโควต้าซึ่งก็แน่นอนครับน้องน้องก็จะต้องไปสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยเช่นเดียวกันนะครับน้องคล้ายๆกับรอบ portfolio เลยนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ต้องติดตามข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะเข้าด้วยนะครับน้องส่วนรอบที่สามนะครับน้องรอบนี้น้องจะสมัครได้อิสระเลยก็คือรอบ admission ซึ่งพวกนี้มันจะรับได้ทั่วประเทศเพียงแต่ว่านะครับน้องเนี่ยจะสมัครทั้งหมดร้อยที่เลยมันก็เยอะเกินนึกออกไหมเวอร์เกินเขาก็เลยมีการกำหนดโควต้ามาว่ารอบสามเนี่ยน้องจะสามารถสมัครได้เต็มที่สูงสุดนะคือสิบคณะสิบที่เท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดใครสมัครไม่ถึงอยากสมัครแค่ห้าที่ก็ได้ครับน้องอ่ะเขาไม่ได้บังคับนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็มีการกำหนดโควต้าไว้ว่าอย่าเยอะเกินสิบที่เท่านั้นเองนะครับซึ่งนะครับการสมัครเนี่ยน้องจะสมัครได้ในเว็บ MyTCAS กับน้องนะครับจะแตกต่างจากรอบอื่นๆที่จะต้องไปสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยแล้วก็ถ้าเกิดรอบสามเนี่ยน้องยังไม่มีที่เรียนอ่าเขาก็จะเปิดโอกาสให้น้องเนี่ยไปสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยได้เลยเขาเรียกว่าระบบรับแบบอิสระนะครับน้องพี่ชอบเรียกง่ายๆว่าเป็นการเก็บตกเพราะว่าในรอบสี่พี่ขอย้ำเลยบางคนเฮ้ยพี่เหลิมเดี๋ยวจะไปรอรอบสี่รอบสี่ไม่ได้เปิดทุกคณะนะครับน้องจะเปิดเฉพาะคณะที่เป็นไงเอาว่าง่ายๆก็คือยังไม่มีคนเรียนอ่ะเออหรือแบบคนเรียนยังไม่ครบอารมณ์ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นเขาถึงจะมาเปิดรับเพิ่มนึกออกไหมแต่ว่าถ้าเกิดคณะเขาเต็มแล้วเขาจะไปรับน้องไหม <laughs> ก็ไม่นึกออกไหมเออก็เต็มแล้วจะไปรับเพิ่มทำไมเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับน้องน้องสามารถไปสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องบางคนก็จะบอกเอ้ยพี่เหลิมอย่างนี้หนูก็ไม่ต้องยุ่งกับไอ้เว็บ MyTCAS เลยดิหนูก็ไปสมัครโดยตรงกับทางมหาวิทยาลัยได้เลยเนี่ยรอบหนึ่งก็สมัครกับมหาลัยรอบสองก็สมัครกับมหาลัยแต่บอกนิดนึงนะครับน้องพอสมัครแล้วแล้วน้องผ่านน้องได้ที่เรียนแล้วอ่ะเวลาน้องยืนยันอ่ะ น้องต้องยืนยันที่เว็บนะครับน้องเพราะว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเขาไม่ได้รู้นี่ว่าน้องติดที่ไหนบ้างนึกออกไหมเพราะฉะนั้นอย่างสมมติน้องติดสามที่อย่างเงี้ยแล้วน้องอ่ะไม่เข้าไปยืนยันเลยว่าน้องจะเรียนที่ไหนมหาวิทยาลัยเขางงดิว่าเอ๊ะจะเรียนหรือไม่เรียนนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเดี๋ยวน้องก็ต้องไปยืนยันในเว็บ MyTCAS นะเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องที่จะเข้ามหาวิทยาลัยทุกคนเลยนะครับน้องน้องจำเป็นที่จะต้องสมัครเว็บ MyTCAS ไว้นะครับน้องเพื่อใช้ในการยืนยันว่าน้องเนี่ยจะเข้าเรียนที่ไหนครับน้องนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเออน้องต้องสมัครเว็บ MyTCAS ไว้ซึ่งนะครับนะระบบเนี่ยจะเปิดให้น้องลงทะเบียนสมัครอ่ะในวันที่ยี่สิบสามตุลาแต่ทางทปอมีการชี้แจงมาแล้วนะครับว่าวันที่ยี่สิบสามเนี่ยเปิดไม่ทันเพราะว่าเออได้ข้อมูลพวกเกรดเฉลี่ยไม่ทันจากทางโรงเรียนเพราะฉะนั้นนะครับเขาเนี่ยจะเปิดอ่าในวันที่ยี่สิบแปดนะครับน้องแล้วก็บางคนก็โอ้โหตั้งไว้เลยวันที่ยี่สิบแปดต้องรีบสมัครเว็บ MyTCAS <laughs> ไม่จำเป็นนะครับน้องสมัครก่อนสมัครหลังไม่ได้มีผลกับการสอบติดหรือไม่ติด ติดไม่ติดขึ้นอยู่กับคะแนนน้องความสามารถน้องครับน้องเพราะฉะนั้นน้องเนี่ยอาจจะไปสมัครวันที่หนึ่งธันวาได้ไหมก็ได้น้องจะไปสมัครเดือนพฤศจิกาได้ไหมก็ได้สมัครวันไหนก็ได้เพราะฉะนั้นน้องสมัครวันไหนก็ได้ไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะครับน้องนะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นกำหนดการนะครับน้องนะครับอย่าง portfolio เนี่ยน้องก็ไปสมัครกับทางมหาลัยนึกออกไหมแต่ว่าเวลาเขาประกาศผลมาเนี่ย เขาก็จะให้น้องไปยืนยันในเว็บอันนี้พวกนี้ไปยืนยันในเว็บ MyTCAS นะก็จะเป็นวันที่หกนะกุมภานะครับน้องนะครับแล้วก็พอน้องยืนยันแล้วแล้วถ้าสมมุติเอ้ยพี่เหลิมไม่อยากเรียนละน้องก็สามารถที่จะไปสละสิทธิ์ได้เพื่อจะได้ไปสมัครรอบต่อๆไปเพราะว่าถ้าเกิดน้องไม่สมัครเอ่อไม่สละสิทธิ์น้องไปรอบต่อไปไม่ได้นะเพราะว่าถือว่าน้องมีที่เรียนแล้วน้องจะไปได้ที่เรียนหลายๆที่ไม่ได้ระบบ TCAS เขาต้องการให้น้องเรียนได้แค่ที่เดียวเท่านั้นนะหนึ่งคนหนึ่งที่เพราะฉะนั้นนะครับน้องเออถ้าเกิดน้องไม่อยากได้แล้วน้องก็จะต้องไปสละสิทธิ์ตามวันที่เขาระบุมาตามนี้นะครับน้องนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละรอบเนี่ยเขาก็จะมีระยะเวลาในการยืนยันแล้วก็ระยะเวลาในการสละสิทธิ์นะครับน้องเพราะฉะนั้นพวกนี้เช็คให้ดีๆแล้วก็การยืนยันการสละสิทธิ์เป็นยังไงพี่ขอไม่อธิบายในคลิปนี้นะไม่งั้นเดี๋ยวยาวครับน้อง <laughs> ไม่งั้นอันนี้ยาวแน่นอนอ่ะส่วนนะครับอันนี้เป็นปฏิทินการสอบอ่ะปฏิทินการสอบนะครับเอาเอาจริงๆอ่ะคือเหมือนของปีไอปีที่แล้วเลยนะครับน้องก็คือ TGAT TPAT อ่ะสอบในช่วงเดือนธันวาคมก็จะเป็นช่วงวันหยุดครับน้องอันนี้คือวันหยุดยาวนะครับน้องช่วงวันรัฐธรรมนูญนะครับก็จะเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ดครับน้องตารางสอบตามนี้เลยนะครับนะแล้วก็จะมีแยกไปสอบอีกสัปดาห์หนึ่งก็คือวันเสาร์ที่สิบหกเนี่ยอันนี้จะเป็นพวกวิชาเฉพาะของกสพทครับน้องพวกสายแพทย์ทันตะเภสัชสัตวะนะครับน้องอ่ะพวกนั้นเขาจะแยกไปสอบอีกสัปดาห์หนึ่งเพราะว่าระบบการสอบของกสพทมันจะไม่เหมือนกับระบบของทางเอ่อ TGAT TPAT ของทางทปอนะครับน้องไม่เหมือนกันนะครับอ่ะซึ่งนะครับน้องเอ่อถ้าเกิดเป็น A level นะครับน้องพวกวิชาพวกวิชาเออเขาเรียกว่าวิชาการโดยทั่วไปนะครับน้องไม่ใช่พวกความถนัดเนี่ยเออพวกนี้จะสอบในเดือนมีนาเพราะว่าอะไรเขาต้องรอให้น้องจบม หก ก่อนถึงจะจัดสอบนะครับซึ่งในปีนี้ก็ประกาศมาแล้วนะครับว่าจะจัดสอบในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับน้องอ่ะวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับนะวิชาเรียนเออวิชาสอบก็ตามนี้เลยครับน้องนะครับเออของตัว A level เนี่ยจะสอบชั่วโมงครึ่งนะครับน้องแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัว TGAT TPAT อ่ะ จะสอบนะครับนะจะสอบสามชั่วโมงครับน้องยกเว้นของกสพทซึ่งนะครับตารางสอบก็จะไม่เหมือนกับคนอื่นครับซึ่งนะครับสนามสอบเนี่ยนะครับน้องก็จะมีอยู่ทั้งหมดสองสนามด้วยกันนะครับน้องก็จะมี TGAT TPAT ซึ่ง TGAT TPAT สอบช่วงเดือนธันวาคมโอเคไหมอ่ะเดือนธันวาคมส่วนนะครับ A level จะสอบในเดือนมีนาคมนะครับน้องซึ่งตัว TGAT TPAT เนี่ยสอบก่อนนะครับดังนั้นนะครับน้องบางคนก็จะบอกเฮ้ยพี่เหลิมงั้นหนูเตรียมตัว TGAT TPAT ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเตรียมตัว A level <laughs> นิดนึงนะครับน้องไม่ได้ครับน้องเพราะเอาจริงๆ TGAT TPAT นะจากประสบการณ์ปีที่แล้วนะเนื้อหาตัวนี้ไม่เยอะครับน้องเน้นฝึกทำโจทย์ฝึกทำแบบฝึกหัดเยอะๆน้องจะทำ TGAT TPAT ได้ แต่ว่านะครับถ้าเกิดเป็น A level เนี่ยน้องต้องทั้งอ่าน แล้วก็ต้องฝึกทำโจทย์ ฝึกทำข้อสอบด้วยนะครับน้อง เพราะฉะนั้นตัวเนื้อหาเนี่ยมันจะเยอะกว่าตัว TGAT TPAT แบบเยอะมากครับน้อง เพราะฉะนั้นพี่แนะนำว่าต้องเตรียมตัวทั้งคู่นะครับน้องไม่ใช่ว่าเอ้ยรอจบ TGAT TPAT ก่อนค่อยเตรียมตัว A level ไม่ทันครับน้องจากประสบการณ์ปีที่ผ่านมาไม่ทันแน่ๆ เพราะฉะนั้นนะครับน้องเตรียมตัวไปคู่กันเลยครับน้องเพียงแต่ว่า TGAT TPAT สอบก่อนนะครับซึ่ง TGAT TPAT เนี่ยนะครับน้องเออน้องสามารถเลือกสอบบนคอมหรือจะสอบบนกระดาษก็ได้ แล้วอย่างที่พี่บอกไว้ครับน้องอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนละกันนะครับแต่อันนี้โดยส่วนตัวพี่นะถ้าเป็นพี่สอบอะพี่จะเลือกสอบบนกระดาษนะเพราะว่ามันชิน <laughs> แล้วมันเปิดพลิกไปพลิกมาได้มันไม่เหมือนบนคอมบนคอมมันต้องคอยคลิกไปคลิกมานึกออกไหมอันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับส่วน A level วิชาสามัญส่วนใหญ่จะสอบบนกระดาษนะครับน้องยกเว้นนะครับมีอยู่สามวิชาที่มีให้เลือกนะครับว่าจะสอบบนกระดาษหรือสอบบนคอมก็คือคณิตสองวิทย์ประยุกต์แล้วก็ตัว ภาษาต่างประเทศนะครับน้อง ซึ่งอ่ะวิชามีอะไรบ้างนะครับ ก็เอามาให้ดูแบบรวดเร็วเลยนะ ส่วนใครอยากลงรายละเอียดอะไรยังไง พี่เคยทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ น้องน้องก็สามารถเข้าไปดูกันได้ อย่างตัว TGAT เนี่ยพี่เคยอธิบายไว้แล้วว่า TGAT ข้อสอบเป็นยังไงกันบ้าง รวมถึงนะครับจะมีการแนะนำตัว TGAT สอง ด้วยก็คือตัว TGAT เหตุผล ว่าตัวข้อสอบเนี่ยเป็นยังไง รวมถึงมีเฉลยให้ด้วยนะว่าเออตัว TGAT สอง เหตุผลเนี่ยเขาออกข้อสอบอะไรกันบ้างนะครับ แล้วก็พิเศษสุดๆนะครับน้องปีนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำตัวเฉลยนะครับ TGAT สอง เหตุผลเนี่ยลงไว้ให้ใน YouTube นะครับน้องก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับน้องเป็นเฉลยข้อสอบจริงของปีที่ผ่านมานะครับน้องเพื่อที่ว่าน้องเนี่ยจะได้มีแนวในการทำนะครับนะข้อสอบพวกนี้ครับน้อง ซึ่งพวกนี้สำคัญมากๆคือต้องฝึกทำข้อสอบกับน้อง ถ้าเกิดใครไม่เคยทำมาก่อนอ่ะพี่พูดตรงๆทำไม่ได้ครับน้องทำไม่ได้เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องฝึกมาก่อน ส่วน TGAT หนึ่งเนี่ยจะเป็นพวกข้อสอบอังกฤษครับน้องอ่านะครับแล้วก็นะครับอีกอันหนึงก็จะเป็น TGAT สาม TGAT สามมันจะให้สถานการณ์มาครับน้องอันนี้พี่ก็เคยทำคลิปสอนไว้เหมือนกันนะ <laughs> ว่านะครับควรจะตอบลักษณะเป็นยังไงนะครับจะเป็นความสามารถทางการทำงานอารมณ์ประมาณนั้นนะครับซึ่งข้อสอบ TGAT จะมีสามส่วนนะส่วนละร้อยคะแนนครับน้องแล้วก็แจกมาพร้อมกันเลยนะครับนะก็ให้น้องเลือกทำครับน้องว่าจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง ส่วนตัว TPAT หนึ่งนะครับน้องก็สพทเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นลักษณะของข้อสอบเอ่อตัวความถนัด ของวิชาชีพแพทย์นะครับนะซึ่งนะครับตัวนี้เนี่ยน้องสามารถดูพวกแนวข้อสอบเก่าได้เลยครับน้องเพราะว่ายังคงออกเหมือนเดิมนะครับ TPAT สองนะครับก็จะเป็นพวกความถนัดศิลปกรรม TPAT สามวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิศวะตัวนี้พี่ก็เคยทำคลิปสรุปไว้แล้วครับน้องว่าตัวแนวข้อสอบเนี่ยมันออกอะไรบ้างนะครับน้องก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับ TPAT สี่สถาปัตย์ปีนี้นะครับน้องจะเป็นตัวที่มีการเปลี่ยนแนวข้อสอบตัวเดียวเลยนะตัวอื่นไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้น TPAT สี่ใครที่จะสอบสถาปัตย์ก็ลองติดตามข่าวสารดูด้วยแล้วก็อีกอันหนึ่ง TPAT ห้าครูครับน้องตัวนี้พี่ก็เคยทำสรุปไว้แล้วเหมือนกันนะว่าตัวข้อสอบเป็นยังไงนะครับน้องน้องก็สามารถเข้าไปดูกันได้ครับน้องเดี๋ยวยังไงเออในตัว YouTube นะครับพี่ก็จะคอยอัปเดตให้ครับน้องถ้าเกิดนะครับมีตัวข้อสอบใหม่ๆมานะครับเดี๋ยวพี่ก็จะทำเฉลยไว้ให้เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการฝึกฝนนะครับน้องในการทำข้อสอบ ส่วนสนาม A level นะครับน้องก็นะครับนะจะมีการสอบนะครับนะเอ่อวิชาละชั่วโมงครึ่งนะครับน้องวิชาสอบก็ตามนี้เลยครับน้องนะก็โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกวิชา เออเขาเรียกว่าวิชาการโดยทั่วไป ซึ่งน้องเรียนในระดับชั้นมัธยมปลายนะครับน้องนี่ก็จะเป็น A level นะครับแล้วก็นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่น้องสงสัยกันว่าเอ้ยพี่เหลิมแล้วข้อสอบมันจะไม่เปลี่ยนแนวจริงๆหรอ คือเอ่อผู้ที่ออกข้อสอบเนี่ยนะครับนะจากที่ทางทปอเนี่ยเปิดเผยมานะครับก็พบว่านะครับเหมือนกันกับของปี หกหก เป๊ะๆเลย คือกลุ่มเดิมเลยนะครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับน้องใครที่เตรียมตัวสอบอย่างพวกเออคณิตวิทย์เนี่ยนะครับนะก็จะเป็นกลุ่มของกสพทไอ้โทษไม่ใช่กสพทพูดผิดเลยสสวทเออแหมชื่อคล้ายๆกัน ก็เป็นสสวทเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นนะครับน้องๆเนี่ยยังสามารถยึดนะครับนะแนวข้อสอบของปี หกหกอ่ะไว้ฝึกทำได้ครับน้องอ่ะคล้ายๆกันนะครับนะเพราะฉะนั้นสามารถเตรียมตัวตามนั้นได้เลย ใครเนี่ยอยากรู้ว่าแนวข้อสอบเดิมเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจริงๆอ่ะก็มีหลาย ๆ วิชานะครับที่พี่เคยทำเฉลยข้อสอบไว้ให้นะครับทั้งตัว A level ก็จะมีทั้งคณิตหนึ่งนะครับทั้งคณิตสองนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นสนาม TGAT TPAT นะครับพี่ก็เคยทำเฉลยทั้งตัว TGAT สองนะครับเหตุผลนะครับ TGAT สาม การทำงานนะครับนะแล้วก็เออมีตัว TPAT สาม วิศวะนะครับวิทยาศาสตร์วิศวะรวมถึง TPAT ห้า ครูด้วยนะครับน้องก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับทาง YouTube ช่องพี่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากติดตามข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่อง TCAS นะครับเฉลยข้อสอบต่างๆนะครับน้องรวมถึงคอร์สเรียนออนไลน์คอร์สติวต่างๆนะครับน้องก็สามารถติดตามได้นะครับนะทาง channel นี้เลยครับน้อง YouTube ช่อง chokchai tutor นะครับหรือทาง Facebook นะครับนะ chokchai tutor ชื่อเดียวกันเลย หรืออีกช่องทางหนึ่งนะครับน้องก็คือทาง TikTok นะครับนะพี่ก็จะมีการลงคลิปสรุปต่างๆ ไว้ให้นะครับน้อง หรือถ้าเกิดช่องทางไร้สาระนิดนึงก็จะเป็น Twitter นะครับน้อง <laughs> Twitter นี้คือจะโพสต์ไปเรื่อยครับน้องอ่ะก็ช่องทางเดียวกันครับน้อง chokchai tutor ส่วนใครสนใจจะลงคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆนะครับตอนนี้ก็มีทั้งคอร์สติวเข้ามหาวิทยาลัยนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งตัว TGAT สองนะครับเหตุผลนะครับทั้งตัว TPAT สาม วิศวะนะครับแล้วก็ทั้งตัว TPAT ห้า ครูนะครับถ้าเกิดใครสนใจน้องก็สามารถทักพี่มาได้นะครับทาง ไลน์ แอดแอด chokchai tutor พิมพ์แอดด้วยนะครับน้องแล้วก็มีคอร์สสรุปเนื้อหาคณิตด้วยครับน้องเพื่อจะใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยการสอบ A level สนามสอบต่างๆแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือทาง Instagram สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับนะถ้าเกิดมีข่าวสารอะไรอัปเดตนะครับนะเดี๋ยวพี่ก็จะมาอัปเดตให้ทางช่องนี้อีกทีหนึ่งนะครับน้องสำหรับคลิปนี้พี่ขอพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไว้เจอกันในโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย